สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวสุ่มก่อนแป๊บหนึ่งสุ่มสุ่มสุ่ม ได้ริปเปอร์มาฮะ ได้ริปเปอร์กับคาราลุยมา เฮ้ย ได้ครุยมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเรียบเรียงก่อน เมื่อกี้ผมกดอัดคลิปแล้วผมลืมคิด เดี๋ยวเอากระทะมาก่อนแล้วกัน <laughs> กระทะเอาหอยสังมา เอาหอยสังมา เอา waystone มา waystone เออ อันนี้วางไว้ทางนี้ได้ใช่ไหมได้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  เอาอันนี้มาอีกอันนึงเดี๋ยวตั้งสี่บาท เดี๋ยว wave หน้าค่อยว่ากันครับ คือเมื่อกี้ผมกดอัดคลิปแหละ แต่ทีนี้ผมลืมลืมนึกไงว่า เอ๊ะวันนี้ <laughs> จะเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> ลืมนึกแล้วแบบ เอ้า กดเปิดคลิปมา อ้าวมันก็ต้องไปแหละ แต่วันนี้เล่นอะไรดีอะเล่นอะไรดีเล่นอะไรดี อืม เดี๋ยวขอดู wave ที่สี่ก่อนแล้วกันนะฮะว่าอะไรมันจะออกมาบ้าง <laughs> ใจจริงผมก็อยากจะแบบว่า เอ้ย ซ้ำ ซ้ำสายไพ่ดีไหมเนี่ย เล่นซ้ำสายไพ่ก็ดีนะ พูดถึงอะแต่เออ ตามจริงก็ อืม unhealing ไหมเดี๋ยวเอาเห็ดมาก่อนแล้วกัน เอาเห็ด เอาดาบไม้ เอา เดี๋ยวนะ เหลือสามบาท reroll หนึ่งที มีหุยเกมนี้ deck card ออกไวฮะ deck card ออกไว เดี๋ยวผมรวมของนี้ไว้แล้วก็ เอิ่ม เดี๋ยวนะ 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 ขยับ ขยับนิดนึง ขยับตรงนี้หน่อยนึง ดาบไม้ ไม่ใช่ ดาบไม้ ดาบไม้ อืม อัน อ่ะ เดี๋ยวผมอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว wave หน้าค่อยว่ากันนะ เดี๋ยว wave ที่สี่ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยรวมกัน รวมของกันนะฮะ แต่ตอนนี้ deck card ออกมาแล้วนะ deck card ออกมาแล้วฮะ ตีฝ่ายตรงข้ามมี regen อยู่สี่หน่วยฮะ แต่เรามีพิษนะ มีพิษแต่ฝ่ายตรงข้ามลบทิ้ง โอ้โหเขามีแครอทฮะ มีแครอท เนี่ย แครอทเขาลบทิ้งฮะ ลบทิ้งเลย ลบหนึ่ง debuff เสียเปรียบฮะ เสียเปรียบ อืม อ้าว มีโล่มาอีก มีโล่หมดแล้วฮะ มีโล่มันมาอย่างไหน อ๋อ ไอ้นี่คลุยคลุย อ่ะ เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาก่อน deck card แล้วตั้งเจ็ดบาท เจ็ดบาท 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 เดี๋ยวผมเอาโล่มาก่อน เอาโล่มาก่อน แล้วก็ขายถ่านไม่ได้ ขายอันนี้ฮะ นี้มาปุ๊บซื้อนี้มาล็อกอันนี้ไว้ครับ แล้วก็ ไปกันต่อครับ wave ที่สามแล้วฝ่ายตรงข้าม มียาแล้วมี mana potion นะ อย่างไวเลยฮะ แล้วก็มีอาวุธอยู่สองชิ้น สองชิ้นสู้ได้ไหมสู้ได้ ผมว่าสู้ได้ ผมว่าสู้ได้ เอาตี้ฝ่ายตรงข้ามมีเลือดอยู่สามสิบกว่า เอ้ย max เลือดเขาสูงกว่าฮะ ขวดยาก็เปิดแล้ว เปิดแล้วเราตี ตอนนี้เราสูสีฮะ สูสี สูสี เราตีช้าหน่อยช้า โอ้โห เกือบไป ดีนะเราตีขึ้นมาได้ฮะ แล้วของที่เราได้วันนี้ฮะ มียูนิคิวยูนิยูนิยูนิคิวอันนี้สเมลดี้วอลก็น่าสนใจสำหรับสายพิษนะฮะ แล้วก็อันนี้ Just Stat เนี่ยโอเคแหละ แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ เพราะว่า max เลือดเรามีน้อยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นยูนิคิวมา ยูนิคิวมาแล้วมี Unhealing Deal สามสิบเปอร์เซ็นต์ your healing as damage นะ นั่นก็คือเพิ่มเพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรา heal ตัวเองไปเป็น damage เอ้ย อธิบายไงดี ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ heal เราไปเป็น damage ใช่ไหม <laughs> ต้องใช้คำนี้ปะเออ อาจจะต้องใช้ ถ้าสมมุติเล่นเป็น unhealing เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหยิบตัวนี้มาก่อน หยิบอันนี้มาฮะ แล้วก็ กระทะขายไปซื้อ deck card มาฮะ ได้มังกร มังกรส่วนตัวนี้ อืม เอามา เดี๋ยวมีด มีดเอามาส่วน ดาบไม้ไม่เอาฮะ ขายไปแล้วก็หยิบอันนี้มาหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ทาน ขายไปซื้อบลูเบอรี่มาฮะ แล้วเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปกันต่อครับ แต่ตอนนี้ของที่ใช้ฮิลเราไม่มีนะฮะ ตอนนี้ไม่มี ไม่มี ปึ๊บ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  ทุกๆ อ๋อ มีนี่หว่า ไอตัวนี้มันฮิล บอกว่าทุกๆสามวินาทีเขาจะฮิลสิบสองหน่วยนะฮะ สิบสอง สิบสองหารสาม สิบสอง สามสิบหก ประมาณ สามจุดหก damage สามกว่า เนี่ย <laughs> damage สามกว่าเป็น damage อ่ะ ตี อ่ะ ตีไปเรื่อยฮะ ตีไปเรื่อย เราฮิลตัวเองได้นะฮะ ฮิลตัวเองได้ เออ จะว่าไปถ้าสมมุติมีตัวนี้เราเล่นได้สองสายนะฮะ เล่นได้สองสายนั่นคือ สาย สาย dark สาย dark มิสเตอร์สตูเกิลฮะ เล่นคู่กับมันได้นะ เล่นได้ครับ อย่างที่สองก็คือเล่น Unhealing ไปเลย Unhealing เนี่ยจะเป็นสายโอ่ง ผมมองว่าสายโอ่งน่าจะเหมาะกว่า สายโอ่งแล้วก็เป็นบลัดกูเบิร์ดนะฮะ เนี่ยน่าสนใจ สองสายนี้น่าสนใจ ส่วนอันนี้ผมไม่ต้องสายสายไพ่ผมว่าเดี๋ยวผมเอาไว้ที่หลังดีกว่าฮะ เพราะว่าช่องผมไม่ค่อยมี ช่องไม่ค่อยมี เอาวันนี้ออกมาอันนึง reroll หนึ่งทีมีช่องอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ถุงมือไม่เอา เก็บไว้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ ไอตัวนี้มันฮิวห้าหน่วยนะฮะ <laughs> ฮิวห้าหน่วย เดี๋ยวมันเด้งทีนึงอ่ะ เด้งทีได้ damage ด้วยนะฮะ ห้าสามสิบห้า ประมาณหนึ่งกว่าๆ damage อ่ะ เอ้ย ได้สองอยู่ ได้สองอยู่ ที่เด้งไปเมื่อกี้ ได้สองอยู่ฮะ แล้วก็เออ เดี๋ยวเราต้องหาหอยทากฮะ สักสองสามตัวเอามาเลย ตี้ ตี้ โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ ใช้ ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาหอยสังมาอีกอัน อันนี้มาอีกอันหนึ่งฮะ แล้วก็กล้วยหนึ่งลูกครับ ส่วนเห็ดพิษนี่ขายไป reroll หนึ่งที มี นี่ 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 ของดี ของดี สองบาท สองบาท เอ้ย สองบาทผม ขายอะไรได้บ้าง มันขายอะไรได้บ้าง มีดตัวนี้ถามว่าเก็บไว้ทำไมเนี่ย หึ นั่นน่ะสิ เอาไว้ <laughs> เอาไว้ทำไมเนี่ย เออ เอาไว้ทำไม คือตอนแรกผมกะจะแบบว่ามารวมกับพวกตราเลือดนะฮะ เอามารวมกับตาเลือด แต่ทีนี้แบบ ถ้าสมมุติผมไปไปทางมิสเตอร์สตูเกอร์แล้วมันก็จะกลายเป็นสาย dark ไง กลายเป็นสาย dark เล่นยากฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยๆคิดไปฮะ นี่ wave ที่หกแล้วครับ เพื่อเรา เพราะว่าถ้าสมมุติเล่น Unhealing เนี่ย ผมก็ต้องรอ Mana Orb อีกนะ Mana Orb ฮะ ซึ่งยังไม่มี <laughs> ยังไม่เห็นแววนะ ยังไม่เห็นแววเลยฮะว่ามันจะออกมาหรือเปล่า ฝ่ายตรงข้ามมีเลือดมากกว่าเราอยู่เกือบ ไม่เกือบอะ ยี่สิบหน่วยฮะ ยี่สิบหน่วยจากตัวนี้ ไอตาเลือดไอตาหัวใจ Amulet of Light ฮะเอาตีตอนนี้เราสูสีฮะสูสีฝ่ายตรงข้ามเอ้ยเราปิดตาเขาได้ฮะปิดตาเขาได้ฝ่ายตรงข้ามค่าความแม่นยำเหลือหกสิบ หกสิบยังสูสีฝ่ายตรงข้ามฮิวขึ้นมาอืมอืม อะไรฮิวไหนใครฮิวใครฮิวใครฮิวขึ้นมา มันฮิวขึ้นมาได้ยังไง ใครฮิวขึ้นมาไหนดูสิ นี่ทิม เฮ้ยเดี๋ยวนะทีมฮิวได้ด้วยเหรอนี่ไง ทีมฮิวได้ฮะเขาบอกว่าเมื่ออยู่ในช่องกระเป๋านี่ เมื่อเลือดเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะฮิวห้าสิบหน่วยแล้วก็เพิ่มห้า empower ให้ฮะ เฮ้ยคุณสมบัตินี้ผมไม่เคยดูเลยนะคุณสมบัติเนี้ยผมไม่เคยใช้เลยครับส่วนใหญ่ผมจะใช้ ไอใส่อาวุธนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ steal random buff นะฮะฝ่ายตรงข้ามเอ้ย อะไรวะ อยู่ดีๆก็หิวไอ้เราก็มีเหมือนกัน <laughs> เราก็มีเหมือนกันฮะเดี๋ยวผมหยิบมาก่อนอ่าหยิบอันนี้มาฮะแล้วก็สองอันนี้ยังเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้เอาออกมาเอาทิมใส่เข้าไปแทนฮะทิมใส่เข้าไปแทนแล้วก็แล้วก็แล้วก็ อืมไปกันต่อครับ wave ที่แปด wave ที่แปดอะฝ่ายตรงข้ามเขาจะเล่นกระทาพิษนี่เขาเล่นกระทาพิษนะแต่เขามี mana orb แล้วนะฮะ มี mana orb แล้วเอาตีเราเราตีไปก่อนเราตีไปก่อนตอนนี้เรามีทีมนะเออเรามีทีมมีทีมมีทีมเมื่อกี้เห็นเขาเล่นเราก็เอาบ้างฮะเพราะว่าเรามีนี่ unsettling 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 presence <laughs> เขาสร้าง damage จากจากการ heal ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีจะว่าไปเดี๋ยวผมหากล่องสมบัติบ้างก็ดีนะ หาได้ก็ดีฮะหาได้ก็ดีเออโอเค อันนี้เขาบอกว่าของฝ่ายไหนเนี่ยอืม ฝ่ายตรงข้ามนะไปฝ่ายศัตรูนะฮะฝ่ายศัตรูเออแล้วของที่เราจะใช้คู่กับ Unhealing เนี่ย มีอยู่สองอย่างนะฮะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกอะไรถ้าสมมุติเราเล่นเป็นโอ่งเนี่ยโอ่งมันฮิวยี่สิบหน่วยอยู่แล้วนะครับโอ่งฮิวยี่สิบหน่วยอยู่แล้วหรือว่าจะเป็นมิสเตอร์สตูเกิลซึ่งตัวนี้มันเป็น มันเป็นธาตุ dark นะเป็นธาตุ dark เล่นคู่ได้นะครับเล่นคู่ได้เออเอาเป็นโอ่งแล้วกัน อ่ะโอ่งแล้วกันฮะเอ้ย mana orb มาพอดี mana orb มาพอดีฮะแล้วก็เดี๋ยวผมเอา deck card ออกก่อนแล้วก็ เอานี้มาเอานี้มาแล้วก็ reroll หนึ่งทีเอา deck card ออกก่อนวะซันเอานี้ออกมาแล้วเอานี้ออกมาครับ ส่วนอันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปรวมกับกูเบิร์ดฮะ รวมกูเบิร์ดแป๊บหนึ่งอันนี้วางนี้นี่วางนี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนฮะไปกันต่อครับ เล่นยากอยู่ <laughs> เล่นยากอยู่เล่นยากอยู่แต่วันนี้ฮะเน้นไปที่หอยหอยขมของเราดีกว่าเน้นไปที่หอยขมฮะเราตีอ่ะตีเราเราสร้าง damage เขาบ้างได้ไหมปุ๊บโอเค เดี๋ยวโอ่งอ่ะโอ่งโอ่งปุ๊บโดนโดนไปสี่มั้งเนี่ยสามสองสามเป็นหก damage สักหกหน่วยห้าหน่วยหกหน่วยอ่ะประมาณนี้แหละประมาณนี้ฮะเอาตี้ตอนนี้ mana ขึ้นยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสามสามสี่สามฮิวโอ้โหฮิวไม่ได้ ตีไม่เข้าฮะ ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าแล้วเราได้อะไร ได้ตราใบไม้ หยิบมาสิครับ เราก็จะคลีด้วย ไม่ใช่ หยิบมาก่อน หยิบหยิบมาก่อน หยิบมาก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ มานามีใช้ ไม่มี Unhealing ก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่มี Unhealing ก็ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวคือเราเราอาจจะต้องหาอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ อีกชิ้นหนึ่งมาช่วยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเป็น Unhealing แล้วเนี่ย damage ของเรามันจะไม่พอนะฮะ ตอนนี้ damage เราสิบแปด สิบเก้า เอาตีเอาตีตี ตีไปก่อนฮะ ตีไปก่อน เออ ตีไปก่อนฮะ แล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะ มีตัวนี้ Dark Ritual Dark Ritual เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากเล่นไป สิบเจ็ด วินาทีเขาจะเสก debuff ให้ ยี่สิบ อย่างนะฮะ แล้วก็ให้ดูดเลือดมาด้วย สิบ สิบ หน่วย สิบ หน่วยนะฮะ แล้วก็ trigger ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อธาตุ Dark หนึ่งอัน ก็คือมันจะ trigger เร็วขึ้น ส่วนตัวนี้เขาบอกว่า สร้าง damage ที่คุณ heal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าสมมุติจะเล่น Unhealing เลยเนี่ย อันนี้น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหยิบอันนี้มา หยิบ หยิบอันนี้มาแล้วไปวางไว้ที่ไหน สักที่หนึ่งอ่ะ หยิบมาก่อน หยิบมาก่อน reroll หนึ่งที นี่น้ำยาอยู่ตรงนี้ฮะ เจ็ดบาท เดี๋ยวผมขายนี้ไปเลย สามเป็นสี่ อันนี้ขายไปเลย เป็นหก deck card ไม่เล่นแล้ว <laughs> deck card ผมไม่เล่นแล้วนะครับ ไม่เล่นแล้ว reroll หนึ่งที เอานี้มา deck card ยังออกมาอีก กบ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวน่าสนใจฮะ reroll หนึ่งที มี mana orb นี่อีกตรง อีกตรงหนึ่ง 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 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจัดของอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เน้นไปที่ Unhealing เดี๋ยวของชิ้นต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเป็นอาวุธสายดูดเลือดนะฮะ สายดูดเลือดหรือไม่ก็เป็น Bloody Goobert Blood Goobert นะฮะ แล้วก็อาจจะมีพวก พวกดาบสักอันหนึ่ง สักอันหนึ่งอาตี้โดนไปห้าสิบสองหน่วยฮะ คริด้วยเหรอ <laughs> อะไรคริอะเมื่อกี้ อะไรคริ อ๋อ Magic Staff คริฮะ Magic Staff คริ คือตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่คริแล้วนะ ถามว่าเอามาทำอะไรเนี่ย เออ นั่นดิ เอามาทำอะไร <laughs> กลายเป็น เป็น เป็นไม่ใช่อาวุธละ แล้วก็มี lightsaber ไม่เอาฮะ แต่ผมหยิบอันนี้มาก่อน reroll หนึ่งทีมีมังกรหนึ่งตัว อืม มังกรหนึ่งตัวเหรอ มังกรหนึ่งตัว มังกรมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะฮะ แต่มันลดราคา เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน เออ ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน อ่าฮะ แล้วนี้ mana orb mana orb อ่า เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ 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 นี้วางตรงนี้ อ่า นี้วางไว้ตรงนี้แทน mana orb mana orb อ่ะ วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ แล้ว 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 กบ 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 เอออ่ะฮะ โอเค นี้วางไว้นี่ อันนี้วางตรงนี้ฮะ แล้วนี้วางนี่ โอเค ไปกันต่อครับ มี Unhealing มา แต่ตาใบไม้นี่เอามาทำอะไรเนี่ย เอามาเร่งความเร็วให้ unique unique อ่ะ unique เนี่ยคาถาเราก็จะตีเร็วขึ้นเห็นปะ ตีเร็วขึ้นนะ ตีเร็วขึ้นปุ๊บ โอเค ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีตอนนี้คาถาเราตีหนึ่งวิแล้วนะครับ หนึ่งวิฮิวยี่สิบหน่วยนะฮะ หนึ่งวิฮิวยี่สิบหน่วย แล้วก็ใช้ห้า mana เพราะฉะนั้น mana เราต้องทันนะ <laughs> ต้องทันนะครับ ต้องทัน อ่ะ อันนี้ออกมา เอานี้มา reroll หนึ่งที ต้องการช่องแล้วครับ ส่วนกูเบิร์ตตรงนี้ต้องใช้ไหม น่าใช้นะ น่าใช้ครับ น่าใช้ แล้วก็เอามังกรเดี๋ยวผมฟักไข่มันก่อน ฟักไข่มันเสร็จแล้วก็กบวางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ กบตรงนี้ไม่เอาแล้วครับ แพง แพง เดี๋ยวผมหาช่องก่อนเนาะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสาย mana ล้วน mana ล้วน mana ล้น mana ล้วน เอาตี ตอนนี้คาถาผม อ่ะ ตีได้ตีไปฮะ ตีกว่าจะได้ mana ทีนึง เอาตี ตี หู เมื่อกี้ฮิว อะไรฮิว เดี๋ยวดูซิ อะไรฮิวขึ้นมา โอ้โห หอยทากฮะ ฮิว หอยทากฮิวมา แล้วก็คาถาก็ฮิวมาอีก แล้วก็โอ่งก็ฮิวมา <laughs> เดี๋ยวจังหวะเดียวกันเราโดนอะไรบ้างเนี่ย regen สองหน่วยสร้างสาม damage แล้วก็ ฮิวยี่สิบสร้าง damage ยี่สิบเก้านะฮะ แล้วก็ฮิวยี่สิบ ฮิวยี่สิบสร้าง damage ยี่สิบเก้า แล้วก็ ฮะ แล้วก็ แล้วก็ทิมห้าสิบ ทิมอีกห้าสิบ สร้าง damage อีกห้า ไอ้เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามด้วยนะ ทิมนะฮะ จังหวะเดียวกัน แล้วก็หอยทากอีก โดนอีกห้าสิบแปด วิโดนเยอะนะทีเดียวเนี่ย เออ จะว่าไปผมอยากได้หอยทากอีกตัวจังเลย อ่ะ reroll หนึ่งทีฮะ เอาอันนี้มา เอาช่องมาฮะ แล้วก็หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวผมรวมของแป๊บหนึ่งฮะ เอารวมกูเบิร์บไว้ตรงนี้ เอาหอยทากวางไว้นี่ แล้วไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่น เดี๋ยวนะเขา stun ไหมเนี่ย stun เปล่า stun เปล่า stun เปล่า เหมือนจะไม่ stun ฮะ แค่เจาะเกราะอย่างเดียว นี่เขารอ รอ golem ฮะ ดูแล้วน่าจะรอ golem เอาตี ตอนนี้ค่า luck แปดหน่วย โดนฮิวเข้าไป ขออีก อีกทีนึง โอ้โห ไม่ทันฮะ ขอไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน เออ มี มีกูเบิร์ตตรงนี้หนึ่งตัว มังกรมาแล้วฮะ reroll หนึ่งที นี่ฮะ น่าสนใจ เรามีไหม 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 ถ้าสมมุติเราผลิต mana เราใส่ mana orb ไปเลยก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นหยิบอันนี้มา เอาอันนี้ออกมา reroll หนึ่งที อืม ขออีกทีสิ ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ไว้ฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวตาใบไม้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปไว้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอเขารวมของก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นเอ็กคาลิเบอร์ แล้วเขาสาย mana มี มีเกาะมูลฮะ เขาปิดตาได้นะครับ ปิดตาได้ แต่เราไม่มีของที่ใช้ในการลบ ลบ debuff เลย ไม่มีเลย ไม่มีเลย อ่า เน้นใช้ mana ฮะ ไม่มี stamina มีกล้วยลูกเดียว อ่ะ ตี ตีไปก่อนนะ ตีไปก่อน ค่อนข้างเร็วนะ ตีค่อนข้างเร็วฮะ แล้วเราก็ฮิวแรงซะด้วย เฮ้ย damage ไม่ธรรมดา ฮิวเจ็ดสิบแปดสิบฮะ ฮิวแรงอยู่ แรงอยู่ เอ้ย มา ได้ ได้สักทีฮะ ได้สักที อันนี้หยิบวางไว้ตรงนี้ แล้วก็หยิบอันนี้มาอีกตัวหนึ่งฮะ เอานี้วางไว้นี่ แล้วก็ อ่ะ หอยทากอีกสักตัวฮะ ส่วนอันนี้ล็อกไว้ขาดบาทหนึ่ง <laughs> บาทหนึ่งเอาจริงบาทหนึ่งนี่ผมก็ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนเหมือนกันนะฮะ เออ เหลือเจ็ดบาทอะไปกันต่อครับ มีมังกรตัวหนึ่งก็ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะอะหอยทากผมตอนนี้วิ่งอยู่ที่เก้าวิกว่าเก้าวิกว่าเอาตีมังกรเราก็ตีไวหุยหุยแรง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 เดี๋ยวโดนอะไรเข้าไปเนี่ย โดนอะไรเข้าไป mana thirst mana thirst ซับแล้วก็มี มีโอ่งเอ้ยไม่ใช่ มีน้องนี้ damage สิบแปด heal สิบสอง damage สิบแปดนะฮะแล้วก็เอา of stamina ของ Magic ซับไอเจ้า Unhealing นะฮะ Unhealing เออแต่ Unhealing มันทำงานตลอดนะฮะถึงคาถามันจะไม่ทำงานเนี่ย แต่ทุกอย่างที่ฮิวได้เนี่ยทำงานหมดนะครับ ทำงานหมดเลย เออแล้วก็ช่องมา ช่องมาช่องมานี้วางไว้ตรงนี้หอยทากสองตัววางนี่ฮะหยิบอันนี้ออกมา แล้วก็ reroll หนึ่งที อันนี้วางไว้นี่แล้วกัน แล้วก็อันนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งนี้สองครับ แล้วก็ อันนี้ต้องใช้ส่วน ส่วน เจ้าสับปะรดเนี่ยผมว่าผมไม่ได้ใช้แล้วล่ะ คงไม่ได้ใช้ส่วนอันนี้ โอ่งเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้มั้ง เหมือนจะไม่จำเป็น อันนี้วางไว้ตรงไหนดี เอาวางไว้ตรงนี้ได้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเคไหม โอเค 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 แล้วก็นี้วางท่านี้หนึ่งนี้สอง ไม่ก็วางไว้ตรงนี้ อืม เดี๋ยวผมเอาแครอทวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็นี้ดูดเลือดไปทั้งหมดสามชิ้น ไม่มีปัญหาครับ ส่วนอันนี้อมตะซื้อไว้หน่อยครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นไลกูเบิร์ดโอ้โหเราไม่มีของที่เอ้ยมีมีมีหอยทากสองตัว แต่เราช้าฮะสิบสองวิ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยก็แรงนะ เดี๋ยวดูไม่ทันเลยฮะเขาโดนอะไร <laughs> คือ mana thirst ห้าสิบ out of stamina out of <laughs> คาถา unhealing ไม่ได้ทำงาน เออ อันนี้ unhealing อ่า อันนี้โอ่งโอ่งโอ่งฮะ โอ่ง heal แล้วก็ทำ damage สิบแปด หน่วยนะฮะ ส่วนอันนี้ regen สองหน่วยก็ทำ damage สามหน่วยนะครับ แล้วก็ out of stamina mana thirst ไม่มี stamina จริงๆ เดี๋ยวผมหาหายาก่อนนะฮะ อันนี้ unhealing ใช้ปุ๊บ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 อันนี้กบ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  อันนี้คาถา heal ยี่สิบทำ damage ยี่สิบเก้านะฮะ อันนี้ regen ห้าสิบของทีมนะครับ ทีม regen ห้าสิบทำ damage ไปเจ็ดสิบสามแล้วก็ regen กบ อ่ะกบมัน heal ด้วยเหรอ กบ regen สิบสอง กบ regen สิบสองทำ damage สิบแปดกบ regen ด้วยเหรอ item gain สิบ buff heal สิบสองเออ ไม่รู้ฮะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยบรรทัดแรกนี่ผมไม่เคยอ่านเลยจริงๆ คือกบเนี่ยไอ้คางคกตัวเนี้ยผมซื้อมาถามว่าผมซื้อมาผมทำอะไรบ้าง ผมซื้อมา เพราะว่ามันให้ค่า luck แล้วก็ mana แค่นั้นนะ ส่วนเขาบอกว่าไอ้ดาวเนี่ย trigger ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าถ้า trigger ครบแล้วได้ buff สิบ buff นะสิบ buff นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามรวมกันแล้วเนี่ยเขาจะ heal สิบสอง หน่วย และ item สิบ buff ขึ้นไปเขาจะสร้าง สร้างค่า luck แล้วก็ mana ขึ้นมาอีก เออ ใช้ สิบ buff ใช้ สิบ buff item use สิบ buff ก็ได้ค่า luck แล้วก็ mana อีก ไอ้สองสองบรรทัดเนี่ยผมไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดูไม่เคยดูไม่เคยสนใจด้วย ผมรู้แค่ว่ามันสร้าง mana ได้ฮะ อ่ะ หยิบอันนี้ออกมา แล้วก็อันนี้น่าสนใจนะ แต่ไม่เอา เดี๋ยวหยิบอันนี้มาก่อน ตัวนี้เป็น godly นะครับ เป็น godly godly ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น unique ไม่ก็ customer card หรือ platinum customer card นะฮะ เออ unique ไม่เกี่ยว แต่ผมต้องหาช่องวางฮะ reroll หมดแล้วครับ โล่เอาออกมา โล่ออกมาได้ไหมโล่มันโล่มันดีกว่านะ ผมมอง <laughs> โล่มันดีโล่มันดีกว่า โล่มันดีกว่า แล้วก็อันนี้ อันนี้ถ้าสมมุติผมย้ายที่วาง ย้ายที่วางปึ๊บปึ๊บ อันนี้ต้องวางท่า นี้หนึ่งสองสาม ไม่ได้ต้องวางท่านี้ฮะ ต้องวางท่านี้เท่านั้น แล้วก็ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อันนี้อ่ะ อันนี้ไปวางข้างบน ส่วนนี้วางตรงนี้ฮะ แล้วก็ โอเค วางแบบนี้ได้ ได้หมดใช่ไหมของ unique นะ ของ unique นี่ก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะฮะ ตาใบไม้ก็ใช่นะครับ แล้วก็ดาวนี่ก็ใช่ ทีมก็ใช่ ไอ้เจ้า ไอ้ ไอ้น้อง <laughs> น้อง น้องผีกุ๊กกู <laughs> อันนี้ก็ใช่นะครับ โอ่งก็ใช่ ตาเลือดก็ใช่นะครับ ทุกอย่าง เป็น เป็นไอเขาเรียกอะไร unique unique หมดเลยนะฮะ unique หมดเลย โอเค ไปกันต่อครับ กูเบิร์ดตัวนี้ทำงานไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คดูหน่อยนะฮะ กูเบิร์ดตัวนี้ทำงานไหมอ่ะลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า ฮะ ศูนย์จุดห้า กูเบิร์ดตัวนี้เด้งปึ้งอะไรสักอย่าง <laughs> มองไม่ทัน น่าจะโดนอะไรสักอย่างฮะ ฝ่ายตรงข้ามเลือดไหลฮะ เลือดไหล เลือดไหล ตอนนี้มานามีพอใช้เปิดอมตะได้ฮะ แล้ว โอ้โห แรงเหมือนกันนะ แรงเหมือนกันฮะ เพราะว่าทีมมาทำงานนะ เนี่ย เมื่อฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาฮิวเลยฮะ ฮิวเลย ห้าสิบ นั่นคือหมาย หมายความว่าโดน damage ไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม หน่วยเลยนะ เออ แล้วทำไมพูดติดๆขัดๆอย่างนี้นะฮะ เออ เอาอันนี้มาวางไว้ หยิบมานี่ก่อน แล้วก็ reroll หนึ่งทีฮะ มีอันนี้น่าสนใจนะ แต่ไม่เอาฮะ reroll หนึ่งที นี่ไงของดีฮะ ล็อกอันนี้ไว้ด้วย แล้วก็ เอาเอาหอยทากลงมา เอาหอยทากลงมา เอาหอยสังวางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราครับ ขวดยาแป๊บหนึ่งฮะ ไปกันต่อครับ ไปตรงข้ามเป็นจ่ายน้องหมาลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า น้องหมาฮีโร่ลองซอสแล้วก็น่าจะหา Falcon Blade ไม่เจอครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีถุงมือข้างเดียว มีน้องหมาสองตัวผมคิดว่าผมสู้ได้นะ น่าจะสู้ได้ครับน่าจะสู้ได้แต่สูสีสูสีฝ่ายตรงข้ามเอพาวเวอร์ขึ้นเก้าหน่วยฮะขึ้นเก้าหน่วยปุ๊บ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 โดดคลีแล้วเปิดอมตะพอดีฮะเปิดอมตะพอดีฮิวฮิวกลับขึ้นมาฮิวกลับขึ้นมาเหลือสี่สิบยี่สิบชนะเฉยโอ้โห ดีนะเปิดอมตะทัน <laughs> แบบเปิดอมตะปุ๊บ <laughs> อีกฝ่ายหนึ่งตีให้เขา <laughs> เปิดอมตะทันเฉยเลยเออวันนี้เฮ้ยแล้วก็ดีนะวันนี้ผมเล่น take เดียวผ่านด้วย take เดียวผ่านฮะไม่เจ็บคอเล่นต่อได้ฮะ History ครับ ไป ตีชาวบ้านฝ่ายตรงข้ามเล่นสายสองกูเบิร์ดฮะสองกูเบิร์ดดูดเลือดนะฮะ ดูดเลือดเราอันเลือดเราเปิดอมตะไวจัง เปิดอมตะแล้วฮะ เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดทำไมตอนนี้เราเปิดไวจังหึอาตี้ตีตีตีโอเค คือต่างฝ่ายต่างใช้ใช้ damage แบบ ในการดูดเลือดเหมือนกันนะแล้ว item ที่เราดูดเลือดมันเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาหอยสังสองตัวหอยทากสองตัว อ่ะ ลดความเร็วที่ ศูนย์จุดห้า ไฟตรงข้ามเล่นสายมีเขา stun ได้ไหม stun ได้นะฮะมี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 ไอ้ก้อนหินด้วยมีก้อนหินด้วยแล้วก็ปิดตาด้วยนะแปดหน่วยฮะแปดหน่วยแต่เราไม่สนใจฮะขอแค่เราฮิวได้เราฮิวตัวเองได้ฮะเปิดอมตะไปทีนึง ทีนึงฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลือร้อยแปดสิบ ร้อยยี่สิบฝ่ายตรงข้ามเสกปิดตาเราอีกแล้วฮะไม่สนใจเลยครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสนใจแต่การฮิวตัวเองนะฮะ ฮิวตัวเองยิ่งฮิวมากเรายิ่งได้เปรียบนะ อ่ะขออีกครั้งครับฝ่ายตรงข้ามเล่นสายธนูหนามฮะ ธนูหนามฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะก่อนมานาเราเหลือหก เก้าโอเคเปิดอมตะแล้วฮะเออเกิดอะไรขึ้นทำไมบางบางตาก็เปิดไวบางตาก็เปิดช้าอันนี้ไม่แน่ใจฮะอาตี้ ตี้มังกรมังกรเออลืมไปเลยว่ามีมังกรด้วย <laughs> ลืมไปเลยฮะว่าผมมีมังกรด้วยเหมือนกันนะมังกรผม damage สิบหกอาตี้เออเฮ้ยเล่นสบายมากเลยฮะเล่นสบายมากๆเลยเพราะว่า คือสายเนี่ยถึงจะไม่มีสบิน่าถึงจะไม่มีนะฮะไอ้พวกของที่สามารถ trigger ได้อย่างเช่นหอยทากก็ยังทำงานอยู่นะครับโอ่งก็ทำงานตัวนี้ก็ทำงานกบผมก็ทำงานอยู่นะฮะก็คือของที่ trigger ได้อะมันก็ยังทำงานอยู่นะ <laughs> นะฮะยังทำงานอยู่ยังทำงานอยู่มันก็เลยแบบว่าไม่ได้สนใจมากว่าอาวุธมันจะออกไหมหรือมังกรจะตีหรือเปล่าแต่ขอแค่ว่าเราฮิวตัวเองได้เราก็ทำงานได้ฮะอ่ะขออีกครั้งแบบไม่ลดความเร็วฮะไฟต้องข้ามเล่นสายดูดเลือดมานาครับ อ่ะเขาจะเขาจะได้มานาเตอร์สองอันแล้วอะเอาตีตีตีเราเปิดอมตะฮะเราตีหายไปเลยฮะหูย เก่งนะเนี่ยสายเนี้ยอ่ะขออีกครั้งแล้วกันนะเพื่อความสะใจครับ เพื่อความสะใจฝ่ายตรงข้ามมีเกราะมีเกราะปุ๊บเกราะแตกไปแล้วฮะเลือดอยู่สามร้อยกว่าๆเราเปิดอมตะเหมือนกันเขาแทงเปิดอมตะเหมือนกันฮะเปิดอมตะเราตีตีฝ่ายตรงข้ามโดนยาไปฮะเราตีฮิวตัวเองเพิ่มฮะ ฮิวมาสามร้อยฝ่ายตรงข้ามสามร้อยขึ้นไปหกร้อย ตีเราฮิวขึ้นมาอีกขออีกทีโอ้โห คือจังหวะสุดท้ายอ่ะคือแบบเราฮิวขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะนี้ ชึบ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  ร้อยลงมาร้อยลงมาแปดสิบเนี่ยนี่มาฮิวตรงนี้ฮะใครฮิวมาเนี่ยทีมฮิวมาครับทีมฮิวมา ทีมฮิวมาฮะฮิวมาปุ๊บแล้วทีนี้เราแบบตีกลับ ตีกลับตีกลับปุ๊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 บฝ่ายตรงข้ามเหลือสี่สิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้าเหลือสิบสามแล้วก็ เนี่ยเราก็เกือบแพ้นะฮะเหลือก็เกือบแพ้เหมือนกันดีนะที่ฮิมเขาไอ้ทีมทีมเขาฮิวมาได้ฮะ เกือบตายเหมือนกันนะ โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ